ครับมาดูวิธีการตัดผม 90 องศาเหมือนกันนะฮะที่ผมบอกไปตั้งแต่ทฤษฎีตอนแรกแล้วว่าวิธีการตัด 90 องศาเนี่ยมันมี 90 องศาขนานโครงสร้างศีรษะด้วยครับเราจะใช้กับผมที่สั้นๆนะครับผมสั้นมากๆหรือว่าผมผู้ชายนะครับซึ่ง วิธีการตัด 90 องศาเนี่ยท่านจะต้อง ขนานโครงสร้างศีรษะหรือว่าบางคนก็เน้นว่ากะโหลกศีรษะนั่นแหละฮะคือให้เป็นลักษณะต่อเนื่องกันเลยผมจะตัดให้ดูคร่าวๆนะฮะคือการขนานเนี่ยเราสามารถใช้นิ้วมือเราได้เลยถ้าเป็นผมสั้นนะฮะ ถ้าเป็นผมยาวก็เราก็วัดเอาได้เลยว่าการขนานเนี่ยหลายทรงที่ใช้กับทรงจากการดึงลักษณะนี้นะฮะ90 องศานะครับขนานนะครับผมจะตัดให้ดูเลยนะครับ นะฮะ เริ่มตั้งแต่ฐานวนไล่ขึ้นไปตามรูปทรงศีรษะเลยนะครับขนานเขาเรียกว่าขนานกับโครงสร้าง นะฮะดึงขึ้นมาตรงๆเลยนะฮะดึงขึ้นมาแล้วก็ตัดตาม ต่อเนื่องกับช่อที่เราตัดไว้แล้วนะเราจะมี guideline ทุกครั้งนะฮะต่อจาก guideline ที่เราตัดไว้เนี่ยฮะ อันนี้คือการตัดขนานนะฮะดึงผมเส้นตรง นะฮะ นะฮะอันนี้เป็นลักษณะตัดผมขนานโครงสร้างศีรษะ นะฮะผมเนี่ยจะถูกเรียงนะฮะการไล่ผมเนี่ยมันจะมีการ ไล่ผมที่เสมอกันนะฮะใช้กับผม ผู้ชายหรือผมผู้หญิงสั้นๆนะฮะส่วนหน้าตรงนี่เราก็90ขนานเหมือนกันนะฮะเราดูเลยว่าเนี่ยวิธีการดึง90ขนานเราก็จะยกไปเรื่อยๆนะฮะ90ขนานเหมือนกันคือเราตัดตั้งแต่ฐานขึ้นมาเนี่ยให้เป็นลักษณะเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้คือการตัดผม90องศาขนานนะครับ ก็ลองนำเอาไปศึกษาดูนะครับวิธีการตัดลักษณะนี้จะช่วยให้ท่านนั้นนะสามารถสร้างลายผมได้สวยงามนะฮะเพราะว่าการตัดผมลักษณะ90องศาเนี่ยเส้นผมจะถูกเรียงอย่างเป็นระเบียบนะครับก็จะดูสวยงามถ้าเราต้องการให้เกิดการพลิ้วหรืออะไรเราก็อาจจะมาใช้ในการพอยต์หรือการใช้กรรไกรฟันครับ